เรารู้จักจังหวัดอุดรธานีในฐานะที่มีแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง แต่ในด้านเศรษฐกิจ อุดรธานีถือเป็นศูนย์กลางสำคัญของอีสานตอนบนเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ PEA News ติดตามท่านผู้ว่าการไปที่จังหวัดอุดรธานี โดยคุณศิระประภากุลประกอบลาภหรือน้องหมุยอยู่ในพื้นที่แล้วค่ะ
คุณป๋อคะ ตอนนี้หมุยอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านนี้ก็คือ PEA Front Office สาขา UD Town ค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์บริการลูกค้าแห่งแรกที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการค่ะ และภายในนั้นจะมีบริการที่รวดเร็วและทันสมัยอย่างไร เราเข้าไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา นายนำชัยหล่อธนตระกูลผู้ว่าการ PEA เป็นประธานเปิดศูนย์บริการลูกค้า PEA Front Office ณ ศูนย์การค้า UD Town จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายสมชัยศรีสำเริง ผู้อำนวยการ PEA เขต 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานีเป็นผู้กล่าวรายงาน ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติจากส่วนราชการ เทศบาลนครอุดรธานี และตัวแทนจากภาคอุตสาหกรรมร่วมเป็นสักขีพยานจำนวนมาก PEA Front Office สาขา UD Town เป็นศูนย์บริการผู้ใช้ไฟฟ้าลำดับที่ 26 ของ PEA และเป็นแห่งที่ 3 ที่เปิดให้บริการในพื้นที่ PEA เขต 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี ต่อจากศูนย์บริการผู้ใช้ไฟฟ้าที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจังหวัดขอนแก่น และศูนย์การศรีสกลไอทีจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นการระบายความแออัดของผู้มารับบริการที่สำนักงาน PEA และเป็นช่องทางใหม่ที่จะทำให้ผู้ใช้ไฟฟ้าพึงพอใจจากบริการที่ดีของ PEA ที่มอบให้
ประทับใจค่ะ แนะนำดีแล้วก็น่าจะสะดวกรวดเร็วว่าทันสมัยมากค่ะ ตามระบบมาก <laughs> ไอทีขึ้นค่ะ
ที่เห็นในมือหมุยนี้คือ PEA Customer Card หรือบัตรประจำตัวผู้ใช้ไฟ ซึ่งผู้ใช้ไฟสามารถนำมาใช้แทนบิลค่าไฟฟ้าได้ค่ะ ในวันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี ก็ได้เปิดให้ผู้ใช้ไฟมาสมัครบัตรในวันนี้ค่ะ ผู้ใช้ไฟสามารถนำบัตรนี้มาชำระได้ทุกสาขาทั่วประเทศไทยค่ะ
PEA Customer Card เป็นบัตรประจำตัวผู้ใช้ไฟฟ้าที่กลุ่มคุณภาพงานรุ้งงาน สังกัด PEA เขต 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานีทำแจกจ่ายให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าในความรับผิดชอบ ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกในกรณีที่ผู้ใช้ไฟลืมนำใบแจ้งหนี้มาชำระค่าไฟ จะได้ไม่ต้องรอค้นหาข้อมูล ซึ่งอาจเกิดความผิดพลาดทำให้ต้องกลับมาชำระค่าไฟใหม่ หรืออาจมาชำระค่าไฟไม่ทันเวลา PEA Customer Card นี้ผู้ใช้ไฟสามารถนำไปชำระได้ที่ PEA ทุกสาขาและศูนย์บริการลูกค้าของ PEA ทั่วประเทศ
นวัตกรรมครั้งแรกเนี่ยเป็นพวงกุญแจ ซึ่งเนื่องจากลูกค้าในต่างจังหวัดเนี่ยจะขับมอเตอร์ไซค์ งั้นถ้ามีพวงกุญแจเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องถือใบเสร็จมา ซึ่งอาจจะกำเละมาหรือลืมมา ก็เอาพวงกุญแจนั้นนะทำบาร์โค้ดมาถึงก็สแกนก็ชำระเงิน แต่ทางนี้เขาพัฒนาใหม่บอกเขาขอเป็นการ์ด แต่สุดท้ายคือบาร์โค้ดเหมือนกันใช่ใช่ ซึ่งลูกค้ามาก็เอาบาร์โค้ดสแกนมันก็รู้เลยว่าต้องชำระเงินเท่าไหร่
การเปิด PEA Front Office ณ ศูนย์การค้า UD Town ก็เพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้แก่พี่น้องชาวอุดรธานี ซึ่ง PEA มุ่งมั่นและตั้งใจที่จะขยายบริการให้ทันสมัย และสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้ใช้ไฟในทุกพื้นที่ค่ะ